เป็นจังไดนางขัวเอ้ยเห็นว่าขี่มาก็เป็นกระแพงอยู่นะ
อะ
โพดโพ
เอ้า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปอันรออีกก่อน จะเอาควายเขาคอกน้ำนี่เด้อ
ให้ขอว่าขอขอ
เออ
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
เอาควายเขาคอกน้ำ
มื้อแรกจานให้สองดอก
เอ้ยเออเออโอเคโอเค
ไปไปที่ไปไทยก็ไปเลยเถอะค่อยๆเอาเขาเอง โอ้ย โอ้ย ใครอยู่นะนางมื้อนี้บ่แดดปานใด
เออ
เอาควายลงน้ำเรียบร้อยแล้วสำบายแล้วตาเฮา
ใครสินอนเว้นได้บาด
นอนนอนนอนนั่งนอนเอาควายแล้วลงน้ำแล้วบ่มีปัญหาดอกจักหน่อยบ่ขี่เรามาตาเฮาก็ออกเมื่อ
เออคืออยู่
เออ โอ้ย มีแต่โตงามๆไว้นาง
เนาะ
แล้วจักมือกูสิพามึงลักขายควายยายน้ำ
จักโตสองโตเด้อ
เออ
โอ้
กูเอาตัวหน่อยมึงเอากูเอาตัวใหญ่มึงเอาตัวหน่อยแบ่งกันคนละตัว
คือแจกข่อยตัวหน่อย
เอ้ามึงเด็กน้อย
น่ะโอ้ยังหน่อยเหรอ
เอาตัวใหญ่หลายตัวบ่ได้ยายน้ำสิฮู้
เราดังไหวบ่
บ่นั่นแหละเนาะ
สุภากันให้หยังนี่
โอ้ยเอาควายลงน้ำแล้วก็นั่งทาเจ้าแล้วเนาะ
ฮะ
นั่งเล่นกันเนาะ
เป็นหยังจะมาแต่ไส
ข่อยก็มาจากแต่ผุนละในเมืองผุนละ
เอ้าไปหยังในเมือง
ไปตัดผมไหม
โอ้ย ไปไสมาไสบ่มีสิบอกเมียเลยเนาะ
เอากินน้ำเบิดแล้ววันนี้
เอาลงน้ำเรียบร้อยแล้วเขาเจ้ามาข่อยก็อีน้องอ้อยสิเมื่อ
แม่น
ไว้สิเมื่อจะไหน
เอา เมื่อเลยเนาะ ให้เขาอยู่เฮ็ดหยังก็เจ้าก็เฝ้าติล่ะ
นี่เมื่อไปหาแต่งหน้า
มี มีเสื้อไผ่พร้อมเลยนี่
ว้า
ป๊าด
นะ
ไปเมือง
เออ
แต่นี่มา
เอาก็มีเสื้อไผ่เมียเนาะเบิ่งกล้วยที่บ่แม่นน้อยๆเนาะ
อุ้ยอีหยัง
ก็เป็นตาหักแกเท่าอะ
เออ
โอ้ยเป็นตาหักแกง
อืม
หยัง
โอ้ย
ของโตจะเอาปีหน้า
ปีหน้า
เออเลี้ยงควายไปอีกก่อน
เออเลี้ยงควายกันล่ะเด็กน้อยพี่นายค่อยเอาอย่าเอาไว้แล้วมันจะเฮ็ดเสีย
เออปีหน้าจะเอา มันสิเฮ็ดเสีย
หยังน้องก็เลี้ยงคือกัน
เด็กน้อยมันเฮ็ดเสีย
ให้แต่เมีย
ฮะ
เอ้าตอนมันเด็กน้อยอยู่มันสิเสียรักษาพันกลุ่มจะค่อยเอาอีหลาจะค่อยเอา
เออ
มันยามใส่ก็ใส่ข่อยได้ล่ะ
มัน เออก็เอาก่อนละเนาะก็เบิ่งก่อนละเนาะ กำลังมาอยู่วังหันนี่เนาะ
ก็มาเป็นตาแพงแท้นะผัวข่อย
ก็เบิ่งก่อนเบิ่งงัวเบิ่งควายก่อน เดี๋ยวสิขาย ให้พี่นาสิให้คือกัน
เป็นจังไดนางผัวเอ้ยเห็นว่าขี่มาก็เป็นตาแพงอยู่นะ
อะ
โพดโพ
เอ้า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปอันรออีกก่อน จะเอาควายเขาคอกน้ำนี่เด้อ
ให้ขอว่าขอขอ
เออ
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
เอาควายเขาคอกน้ำ
มื้อแรกจานให้สองดอก
เอ้ยเออเออโอเคโอเค
ไปไปที่ไปไทยก็ไปเลยเถอะค่อยๆเอาเขาเอง โอ้ย
ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
ใส่ก็ใส่กัน
จังบาทนะเท้าจังบาทนี่ โอ้ยกองบักใหญ่ เฮ้ยกองบักไง แทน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 จากเลยมานั่ง
โพดโพ ให้ข่อยเบิ่งนำแหน่ข่อยสิเบิ่งซื่อดอก
ที่อยากได้น้ำเกลือเด้อ นี่หลาก็มีผัว
คักเนาะ
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเป็นขวัญตา
ข่อยบายเลยเด้อ
เอออีกสิไปนี่เนาะ
หน่อยๆ โว้ย เปิดเถอะ
เปิดเลยป่ะ อุ้ยเอ่ยมาหลายบาทอยู่เลยนี่เนาะ
กองไงแฮะ
เออ
เฮ้ยข่อยคือบ่ได้วะ
เลือดนั่งลุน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 
โอ้ยเป็นตางามคักเด้อกองไงปะนี่ใหญ่แล้ว
เอ้า
ข่อยบายเด้อ อีหยังนั่น มามาโอ๊ย ท้องหยองหยองอีหลี
มามา โอ้ยมาฆ่าขี้เรา
ว้า
มาฆ่ามึงเอ้ย กูละอุตส่าห์ดีใจว่าซ้ำ
ท้องหยอง
มามานี่บ่ใส่กองมาให้กู
โอ้
โอ้ยมาฆ่าภาคมึงเอ้ยมึงไปทางไหนล่ะ
โอ้
โอ้ยตัวไอ้กูควายเขาคอกอีก
ยเนาะ เอาซะเจ้าเอาซะก่อนบ่เอาดอก
เอานั่งนั่งเอาให้มึง
บ่เอาบ่เอา
เอานั่งกูให้มึงเอาเอานั่ง
บ่ บ่อยาก
โอ้ยบักฆ่ามึงเอ้ยมึงไปทางไหนนะมึงแล้วมึงตาย